สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายปี 2026 กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็คือปี 2569 นั่นเองนะ เป็นดวงภาพรวมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนานะคะ แล้วก็ราศีนะคะ เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ มาดูกันเลยสำหรับชาวมีน อุ้ยเป็นปีของการทำงาน ปีของการทำงาน ปี 2026 นะคะ จะบอกว่ามีดาวที่สำคัญเนี่ย ดาวอื่นมันก็จะหมุนไปหมุนมานี่แหละนะคะ เดินตามช่องไปเรื่อยๆ แต่ว่าดาวที่มันมาทับคุณชาวมีนเนี่ย แล้วอยู่ปีเต็มๆ คือมันไม่ขยับไปไหนเนี่ยนะ ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยนะ มันเป็นดาวที่เวลามันมาทับอะแน่นอนมันมีความเหนื่อย แต่มันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นด้วย คือคุณจะต้องความสำเร็จการหาเงิน คุณจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากนะ แต่ว่าสำเร็จไหมมันสำเร็จนะ ยิ่งแบบใครต้องการเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่อย่างเงี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้สูงมากๆเลยเนี่ย อัศวินเนี่ยถือไม้เท้าขึ้นมาใบแรกเลย คือเวลาอัศวินมันขึ้นมานะ มันต้องมีความเหนื่อยอะมันถึงจะสำเร็จนะคะ เราไพ่ความสำเร็จก็ตามมาเนี่ยนะคะ ไพ่ของ Chariot เนี่ยมันคือความสำเร็จความสมหวัง แต่มันจะต้องแลกเวลาอัศวินขึ้นมานะ มันคือมีความเหนื่อย เราถือไม้เท้าอะไม้เท้าคือการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ แต่ว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยโอ้ยดีมากเลยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมา พลังงานใบแรกเป็นพลังงานหลักนะคะ เวลาลิสเปิดไพ่เนี่ย จริงๆทุกใบอ่ะมันมีความสำคัญหมดแหละ10ใบ แต่ว่าอลิสจะดูพลังงานใบแรกก่อนที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นปีหน้านี้นะคะ ก็คือปี 2026 เนี่ย เป็นปีของการทำงาน ความเหนื่อยก็จริง แต่มันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นด้วย คุณอาจจะชีพจรลงเท้า คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในหน้าที่การงาน หมายถึงว่าถ้าคุณทำงานประจำอยู่เนี่ย คุณอาจจะได้รับการรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้น หรือว่าคุณอาจจะมีช่องทางหารายได้พิเศษ เพิ่มมากขึ้นจากงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือว่าบางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้นะคะ แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าใครกำลังรออยู่ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าได้รับการอนุมัติโปรเจกต์ใหม่การทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้กับคุณก็ได้ เป็นไพ่พลังงานที่ดีมากๆเลย แถมไพ่ Chariot ก็ตามมาด้วยนะคะ ไพ่ Chariot เนี่ยมันก็ต้องเหนื่อยก่อนที่มันจะสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ major หลักพลังงานหลักนะคะ เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันมีหลายความหมาย ข้อแรกความสำเร็จ การมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในปีหน้านี้นะคะ 2026 เนี่ย ความมุ่งมั่นตั้งใจและการสู้ไม่ถอยของคุณเนี่ยมีโอกาสนำพาคุณไปสำเร็จแล้วยิ่งดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งการรับผิดชอบ ความเหนื่อยความอดทนแต่มันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยคือไพ่ Chariot เลยนะคะ หมายเลข7อีกเนี่ยนะคะพลังงานเลข7นะ ใครมีเบอร์มือถือเบอร์บ้าน บัตรสีตัวท้ายประจำตัวประชาชนเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าคุณอยากสบายนะพูดตรงๆนะคะหมายความว่า นั่งนั่งนอนนอนสบายๆมันก็มีแหละงานแบบนั้นนะคะ ถาม หมายความว่า ส่วนใหญ่งานมันหนักหมดแหละแต่ว่าถ้าใครแบบอยากนั่งนั่งนอนสบายๆคือทำงานเราไม่ต้องเครียดมากนะเอาว่าง่ายๆนะพยายามเลี่ยงเลข7นิดนึงนะคะแต่มันก็อยู่ด้วยว่าเลข7มันผสมกับอะไรนะคะแต่ว่าถ้ามีเลข7เยอะๆอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วยิ่ง7ยิ่ง3นะอยู่ด้วยกันบัตร ใครมีเลขท้ายที่แบบ เบอร์มือถืออย่างเงี้ยเบอร์บ้านอย่างเงี้ยเบอร์เลขห้องอ่ะโอ้โหเหนื่อยใส่ตัวแทบขาดแหละนะ พยายามเลี่ยงละกันนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศการเดินทางไกล อย่างเงี้ยการไปดูงานต่างประเทศมากยิ่งขึ้นบริษัทคนไทยที่มีหัวหน้าเป็นคนต่างประเทศบริษัทข้ามชาติไกด์ทัวร์มัคคุเทศก์หรือว่า งาน Import Export ก็ได้นะคะถ้าพูดถึงเรื่องงานนะคะแล้วยิ่งเนี่ยอัศวินขึ้นมาคือการเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งคุณอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะ Chariot ก็คือการเดินทางเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนั้นอลิสขอเปิดอีก ที่เหลือ โอ้โอ ไพ่แปลก มี Tower แต่ได้ The Sun แปลว่าอะไรเดี๋ยวนะขอเปิดอีก5ใบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัศวินขึ้นมาเยอะๆนะ Chariot นะคะขึ้นมาแบบเนี้ย คือเหนื่อยแหละเดินทางแหละสำเร็จไหมสำเร็จ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ3ถ้วยก็มา อุ้ยงานดีจริงๆงานดีจริงๆเลยนะคะ Justice โดดเด่นที่สุดด้านไหนคือเรื่องการทำงานนะการได้เลื่อนขั้นอย่างเงี้ย นะคะเกี่ยวกับเดี๋ยวลิช่วยพูดเพราะว่ามันดันมีไพ่ Tower กับ Justice ขึ้นมาพร้อมกันเดี๋ยวนะ6เหรียญ ใบสุดท้ายอ่ะ7ถ้วย ชาวมีน ระวังด้าน เอาไปทีละเรื่องนะ ข้อแรกเอาเรื่องที่เด่นเด่นและดีเรื่องงาน เด่นและดีบอกเลยนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีมีน โอกาสใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยอัศวินนะทั้งถือเหรียญถือไม้เท้าเลยนะคะ Chariot ก็มาอ่ะ3ถ้วยก็มานะคะโอกาสใหม่ๆพบเจอสังคมผู้คนใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแบบต้องการเปลี่ยนงานปีหน้านะนะคะเปลี่ยน เปลี่ยนไปทำงานที่ใหม่อย่างเงี้ย มีโอกาส คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานได้ นะคะ หรือว่าการได้รับ โอกาสอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น โปรเจกต์เนื้องาน งานพิเศษงานเสริมงานรายได้ใหม่ๆ อย่างเงี้ย คุณมีโอกาสนั้นเลยแบบเนี้ย นะคะ ขึ้นมาเนี่ย สี่ใบนี้ไหนนะ ขึ้นมานะคะ ใครสอบ จะสอบบรรจุแข่งขันสอบสัมภาษณ์สอบ ทุกอย่างอะที่เกี่ยวกับการสอบการสอบไปเรียนต่อนะคะ เวลามีไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ย มันคือการประสบความสำเร็จ นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันเกี่ยวสถาปนิก นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำงานนี้นะลิสพูดเฉยๆนะ สถาปนิก ทนายความตุลาการ คุณอาจจะมีการได้เซ็นเอกสารบางอย่างที่มันสำคัญมากๆในปีหน้าได้ นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้เกี่ยวเนื่อง กับคนที่ทำอาชีพพวกเนี้ย ทนายความ หรือว่าจริงๆงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารได้หมดเลยนะคะ มีเกณฑ์ได้เซ็นเอกสารสำคัญสำคัญนะคะ นะ แล้วก็อะไรที่คุณไม่แน่ใจ อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่คุณรู้สึกว่าในปีเนี้ย 2025 คุณยังตัดสินใจมันไม่ได้เลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักการใช้ชีวิตการโยกย้าย เอาเรื่องรวมๆ เพราะนี้เป็นดวงภาพรวมนะ คุณจะมีการตัดสินใจแบบแตกหัก แบบเปลี่ยน แบบคุณแบบไม่ได้คิดว่าจะตัดสินใจแบบนี้ อยู่ดีๆปีหน้าแบบฉันตัดสินใจ ฉันแบบ ฟันธง ฉันปลดล็อกแล้วฉันตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวมากๆเลย แตกเป็นแตกหักเป็นหัก แล้วคุณ ได้เดินออกมาจากอะไรที่คุณคิดว่า มันไม่ใช่แล้วสำหรับคุณ เพราะว่ามันมีไพ่ Tower ขึ้นมาเนี่ย พอเวลามันมีไพ่ Tower นะ มันคือจุดแตกสุด จุดสิ้นสุด จุดแตกหัก งานเก่าไม่เอาละจ้ะ เจ้านายเก่าๆแบบนี้ ผู้ร่วมงานกลุ่มเพื่อน สภาพสังคม แฟน อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องทั่วๆไป โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีปัญหาสุดๆเลยนะ แบบมันระหองระแหง แล้วคุณไม่ได้ตัดสินใจอ่ะ ปีหน้าอาจจะมีเกณฑ์ทำให้คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจแล้ว มันไปต่อไม่ได้ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ มันคือพอแค่นี้ มันคือไปต่อไม่ได้ แล้วมันคือจุดแตกหัก ได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้มีคำถามตายตัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะต้องระวังสำหรับคนที่ มีประเด็นกันอยู่เนืองๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าการตัดสินใจของคุณนั้นน่ะ อลิจะไม่ได้แนะว่าคุณจะต้องแตกหักนะ แต่เอาตามไพ่พลังงานไพ่ที่มันขึ้นมานะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจมันเดินต่อไม่ได้ คุณจะต้องตัดสินใจ เดินต่อไปพบเจอกับ The Sun คือไพ่ที่แบบ แสงสว่างสุด มันเป็นไพ่ของดาวอาทิตย์นะคะ มันเป็นไพ่ของการไม่คลุมเครือ การมีแสงสว่าง การปลดล็อก การเปิดทางแสงสว่าง การได้พบเจอกับอะไรที่มันใหม่ๆดีๆสำหรับชีวิตคุณน่ะ งานที่เก่าทำไปก็ไม่ได้ตังค์ เจ้านายก็ไม่ชอบ เหนื่อยก็เหนื่อย คุณหาทางเจออย่างเงี้ย แล้วยิ่งมีไพ่ใบแรกขึ้นมา การงานจริงๆอลิสไม่ค่อยห่วงนะ เพราะไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบดีมากๆเลยนะคะสำหรับไพ่การงาน เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าดี ใครที่ต้องการหางานใหม่ในปีหน้า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากงานเก่า ใครที่ต้องการทำงานเสริม คุณได้มีโอกาสเข้ามานะคะ เพื่อแนะแนวทางก็ได้เนี่ย พบเจอสังคมใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆเนี่ย แล้วยิ่งแถมเนี่ย พอไพ่ The Tower นะ จะบอกว่ามันเป็นไพ่ F อย่างเงี้ย Sun คือ A บวกนะ แล้วเนี่ย F ตัดสินใจแล้วเจอกับแสงสว่าง The Sun ไพ่ A บวกขึ้นมา แล้วแถมไพ่ที่ตามมาเนี่ย โอ้โห มันดีจริงๆ มันดีหมดเลยนะคะ ได้พบเจอกับสิ่งที่มันดีกว่า แต่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่ว่าจะตัดสินใจไม่ตัดสินใจ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละบุคคล แต่ว่าไพ่มันก็คือแบบ มันคือไกด์อ่ะ มันคือ guidance บางอย่างนะคะ บอกคุณเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องที่จะต้องระวังมากๆเลยนะ เพราะเวลามันมีไพ่ ในลักษณะแบบเนี้ยขึ้นมานะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับคดีความ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ บางทีเป็นคดีเล็กๆก็ได้ คดี ข้อพิพาทแบบเป็นข้อพิพาทอะไรแบบเนี้ย การแตกหักบางเรื่องทำให้มีข้อพิพาทกันเกิดขึ้น หรือว่าบางคนก็เป็นเรื่องใหญ่ไปเลย เช่น อลิสเคยเปิดแล้วแบบ อยู่ดีๆหย่าร้างอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ต้องเครียดนะไอ้สิ่งที่อลิสพูดไปนะคะ แต่ว่าถ้าพลังงานไพ่นะ อย่าง Tower อย่างเงี้ย แล้วมันมีไพ่ Justice แบบอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ย มันคือบางทีเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหย่าร้างก็ได้ นะคะ มีทนายความเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่ทำงานก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์นิดนึง ไพ่ Tower เนี่ยมันคือธาตุไฟ มันคือเกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับอารมณ์ ความโมโห ความหุนหันพลันแล่นนะคะ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรคิดดีๆก่อน ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะตัดสินใจ นะคะ โอเค มีไพ่ของ เรื่องงานอลิสไม่ห่วง เรื่องเนี่ยแหละ ที่บอก เพราะว่ามันดันมีไพ่ Tower ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของ5ถ้วย5เหรียญขึ้นมานะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าฟุ้งเฟ้อเท่านั้นเองนะคะ ไพ่5เหรียญอย่างเงี้ย หรือว่า ระวังเรื่องการลงทุน คนชักชวนลงทุน การ ซื้อหวยเล่นหุ้น อย่างเงี้ยคุณจะต้องระวังมากๆนะคะ เพราะมันมีไพ่ Justice เนี่ยกับไพ่ของ5เหรียญขึ้นมา ใครให้มาลงขันทำอะไรนะคะ หรือว่าเล่นหุ้นเราไม่รู้เราก็ซื้อตามๆกันไป ซื้อทองซื้ออะไรอย่างเงี้ย ระวังด้วยนะ มีไพ่ของ ในด้านการงานที่พูดไปแล้วนะ การงานเนี่ยปังที่สุดเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะถามเรื่องไหนเด่นที่สุดเนี่ย เรื่องที่2เรื่องเงินพูดไปแล้วนะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงิน เรื่องที่3ที่โดดเด่นที่ขึ้นมาเลยนะ ถ้าสมมติมันเป็นในด้านความรักนะสำหรับคนที่มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ7ถ้วยเนี่ยขึ้นมา7ถ้วยขึ้นมา คือ7ถ้วยละมันขึ้นมานะ การมีตัวเลือกเยอะ การมี option เข้ามาทำให้คุณเลือก แต่คุณไม่ได้ถูกใจ อาจจะ เพราะมันมี3ถ้วยด้วยนะ ทั้ง3ทั้ง7ขึ้นมาเนี่ย เพื่อนแนะนำพบกันในกลุ่มเพื่อน หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนก็ได้ นะคะ คือดูกันไป ยังไม่ได้ในปีเนี่ย 2026 เนี่ย อาจจะยังไม่นำไปสู่ การตกลงปรงใจ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือว่าเข้าสู่พิธีแต่งงานอะไร ถ้าใครจะแต่งงานปีหน้าไม่ต้องเครียดนะ แต่ว่าสำหรับคนที่มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะคะนะ เพราะ7ถ้วยเนี่ยคุณอาจจะได้พบเจอ แต่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่ใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจหรือว่าคุณได้พบเจอกับ คนเจ้าชู้เนี่ยได้นะคะ ความหมายเด่นมากเลย7ถ้วยเนี่ย คนเจ้าชู้ คนที่รักเผื่อเลือก คนที่ไม่แน่ใจก็ได้นะ ทำให้คุณจะต้องแบบมีความคิดแบบไม่เอาดีกว่า นะ เรื่อง อ๋อ คุณอาจจะได้พบเจอกับ อันนี้ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ฉันชู้สาวนะ หมายความว่าความสัมพันธ์แบบอื่นๆ แบบเพื่อนแบบอะไรเงี้ย คุณอาจจะได้พบเจอคนที่มีความแตกต่างทางด้านศาสนาสังคมแล้วก็วัฒนธรรมได้ นะคะสามถ้วยกับ Chariot เนี่ยขึ้นมาใต้กันด้วย อัศวินขึ้นมาก่อนหน้านี้อีกนะคะ คนเหล่านี้ จะนำพาโอกาสบางอย่าง ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวต่างชาติอย่างเดียวนะ คนที่ต่างศาสนากัน คนไทยก็ได้นะคะ ที่ต่างศาสนากันมีความคิดนะคะ อย่าง Chariot เนี้ยมันคือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะโดดเด่นที่สุด แต่ความหมายอื่นๆ เช่น คนนี้อาจจะเคยเรียนต่างประเทศมานานๆนะคะ เคยไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ คนที่ชอบภาษาต่างประเทศ คนที่มีกระเดียดไปทางฝรั่งอะคือเป็นคนไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าชอบแต่งตัวแบบฝรั่ง ชอบกินข้าวก็กินอาหารฝรั่งมากกว่าอาหารไทยแบบเนี้ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนเหล่านี้ แต่ว่าเน้นไปชาวต่างชาติละกัน เพราะจริงๆความหมายมันโดดเด่น แต่พอมันเป็นภาพรวมดวงภาพรวมอย่างเงี้ย ก็จะต้องพูดกว้างๆนิดนึงนะคะ เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนเหล่านั้น แล้ว นำพาโอกาสบางอย่างมาสู่แก่คุณ อาจจะ ให้โอกาสในการทำงานการหาเงิน ด้วยนะคะ พลังงานขึ้นมานะ เรื่องที่เตือนอย่างที่ลิสพูดไปเลย มีอยู่เรื่องนึงเนี่ย พอไพ่ Tower ขึ้นมา คืออารมณ์ แล้วก็มีจุดหักเหจุดตัดบางอย่างทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ แต่การตัดสินใจเนี่ยอลิสเชื่อว่าดีนะ มันตัดสินใจแล้วดีกว่าไม่ตัดสินใจ อยู่ไปเรื่อยๆเราไม่ดี ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ เนี่ย Tower แล้วตามด้วยไพ่ A บวก The Sun ตามมา แสงสว่าง อะไรที่มันคลุมเครือไม่แน่ชัด คุณจะมีเกณฑ์ได้เห็น ได้ตัดสินใจ ได้กล้าคิดกล้าลองกล้า ที่จะเปิดโลกกว้าง นะคะ ลืมใบหนึ่งมี6เหรียญ 6เหรียญเนี่ย พบเจอกับ กัลยาณมิตร 3ถ้วยก็เช่นเดียวกันนะ อันนี้ถ้า กัลยาณมิตรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแฟน ไม่ได้หมายความความรักฉันชู้สาวนะ อาจจะสมมติคุณไปทำงานที่นี้ที่ใหม่ พบเจอลูกค้าใหม่ๆ เจ้านายใหม่ สังคมใหม่ เพื่อนใหม่ บุคคลกลุ่มคนเหล่านี้ เป็นคน คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ มา support เกื้อหนุนอุปถัมภ์กันนะคะ พลังงานภาพรวมถือว่าดีนะ แต่ต้องระวังนะคะ อย่างที่ลิสพูดไปเลย อย่างที่บอกนะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ขอบคุณค่ะ